ก็พอดีกินอยู่นี่เอาจับ
พอดีกินอะไรเออ
จับเบิ้ง
อ๋อนางก็จะแบบเป็นนี้
พอดี ใช่ เป็นแบบนี้
อ๋อ อัน เดี๋ยว อันนี้ก็คือกินได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นหมอน
ตอนนี้เรากำลัง
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายแล้ว
ใช่ จะเข้าสู่สวนทุเรียนแล้วนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้า
อีกสองนาที
ใช่
แม่
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะ
หนึ่งนาที
อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีสวนมีเป็นปลูกทุเรียนเหมือนปลูกต้นมะนาวอ่ะ
ต้นมะม่วง
บอกเลยอ่ะ เออ เหมือนปลูกต้นมะม่วงอ่ะ คือดินมันดีมากนะทุกคนที่เนี่ย
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงที่เขาขายกันเลยดีกว่า อันนี้ให้ดูข้างทาง เดี๋ยวเขาจะมีแหล่งที่ขายเลย เนี่ย คิดดู เหมือนเหมือนปลูกมะนาวอ่ะ ปลูกมะนาว ปลูกมะม่วงดูอ่ะ โอ้โห เยอะมาก ก็คือเป็นแหล่งขุมทรัพย์นะคะ ดูอ่ะ โอ้โห ปลูกแบบข้างทางอ่ะ โอ้ย อิจฉามาก
นี่
เออ อิจฉาแบบ ไม่คิดว่าแบบแต่ก่อนมันแบบเป็นเขตที่แบบกันดารนะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้แบบขนาดนี้เป็นแหล่งขุมทรัพย์ของแท้ เดี๋ยวเราคอยไปดูกันนะคะ จุดขายดูอะสวนแบบโอ้ ใหญ่มาก ตอนนี้ เป็นแต่มหาเศรษฐีนะคะ แถวนี้บอกเลย
นี่
ใช่ดูนะคะ สองข้างทางเต็มไปด้วยทุเรียนเนี่ย โอ้ยดูดูดู คือ คือเยอะมาก
ด้านหน้าคือ
และดินสวยมากดูอะดินเขาอะ
ถึงแล้วแม่
ใช่ครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะถึง
ดินแดง
แหล่งแล้ว ถึงแล้วเหรอ
ใช่
ตรงที่เราเคยเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวหัก
เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะ
ใส่ใส่ใส่นู่น
อันนี้ ไม่ไม่รู้ว่าหน้ามีทุเรียนขายให้กินแล้วเหรอ น่าจะมีแหละ
ถึงเดี๋ยวฮักใส่เปลือกทุเรียน
เดี๋ยวลงไปดูกันนะคะ นี่สวนทุเรียน สวนภูเขาไฟป้าสมทอง มานี่ ไป เดี๋ยวเราไปกัน
ใครอยากมาก็มาได้นะทุกคน
ใช่
แต่ว่าไกลหน่อย
ไกลหน่อย ไกลอยู่ เดี๋ยวเราไปดูหน้า
เดี๋ยวฮักใส่เปลือกทุเรียน
อันนี้เราจะมาสวนลุงเสริมนะคะ จริงๆสวนลุงเสริมมันจะเข้าไปดูข้างในได้ เราเข้าไปดูกัน นี่ หมดแล้วมั้ง
เราไม่ได้
ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
มีกี่ที่อ่ะ มีแต่ลูกน้อยมั้ง
จริงเหรอพวกเราเข้าไปทางนี้ได้
นี่ไม่ค่อยมีแล้ว
เข้าไหมแม่
นี่ก็จะมีนี่
อยากเข้าอ่ะแม่
ไม่รู้ว่ายังเข้าได้ไหม จะเข้าไปดูเหรอ
อืม
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ มันหมดแล้วมั้งทุเรียน ไม่มีแล้ว
ไม่รู้สิ
มีมังคุดไปดูไปซื้อมังคุดมา อืม ไม่รู้ว่ายังเข้าได้หรือเปล่า แสดงว่าทุเรียนน่าทุเรียนหมดมั้ง เออ ซึ่งล่ะ ก็มากินมังคุดกันนี่ทุเรียน มังคุดมังคุด
พ่อพาเลาะสวนปีที่แล้ว
อือฮึ
ปีนี้ ยังไม่ได้มาเลาะ
เข้าไปเลาะก่อนก็ได้ค่ะ
มาทำธุระ
ไปก่อน
ฮะเดี๋ยวซื้อมังคุดอ๋อเราเราเรายังเข้าได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ มันต้องซื้อตั๋วเข้าไหมคะเหมือนปีที่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ซื้อมังคุดเจ้าของเจ้าของมีแต่เข้านี้ฟรี
อ๋อ
มาที่นี่มาเข้าเต็ม
อ๋อเข้าฟรี อันนี้ไข่เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยค่ะสามร้อยสี่ร้อย
อยากได้รับกอง
เดินเข้าไปถ่ายข้างในก็ได้
ถ่ายได้เลยนี่ใกล้ๆนี่เลย
อ๋อ
ไปชมสวนได้ค่ะ
เอาเข้าไปดูข้างในได้ไหม
แต่มังคุดนี่ยัง
อ๋อ ไหนคะนี่เหรออ๋อโอเค นางสมทองไข่ นู่นไปดูสวนทุเรียนกันดีกว่า ไป นะคะเด็กน้อยเดี๋ยวเรา ไปดูทุเรียนกัน ทุกคนทุเรียน แต่ ตอนนี้ก็คือ บ่มีทุเรียนเลยนะ เขาก็จะมีปลูกเยอะนะดูอู้ ลูกมักไง ยังไม่สุก ทุเรียนยังไม่สุกดี โอ้ยแต่เย็นนะ นี่ โอ้ ดูลูก แต่ไม่มีทุเรียนให้กิน มาดงทุเรียนบ่มีทุเรียนบรรยากาศโดยรวมนะคะทุกคน สวนใหญ่มาก ดินเขาจะดินสวย ดินดีมากนะคะดิน อันนี้เจ้าของให้เข้าดูฟรีเลย นี่ มาถึง มาของแท้เลย ทุเรียน บรรยากาศ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะอยู่ที่กันทรลักษณ์ เรียนเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ อืม ตอนนี้เราก็อยู่ในดงทุเรียน แต่ว่าทุเรียนยังไม่สุก เรามาก็คือคนซื้อกินกันไปหมดแล้ว อืม เสียใจจัง นี่ ไม่มีเลย มันก็จะมีมังคุด มีอะไรอย่างเงี้ย มีลองกอง เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเข้าไปอีก นี่ดูอะ สวนทุเรียนของแท้นะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะ มาเที่ยวชมได้ เผื่อได้ไอเดียไปปลูกทุเรียนที่บ้าน ที่นี่นะคะจะอยู่ที่กันทรลักษณ์ บอกเลยว่าแบบ ดู นี่เขาปลูกสวยมาก อันนี้น่าจะเป็นมังคุด เดี๋ยวให้ดู อ๋อ โอ้ มังคุด มังคุดก็มี โอ้ สุดยอด บอกเลย นี่ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ลองกอง เดี๋ยวให้ดู นี่ ลองกอง ป๊าด มีทุกอย่างนะคะ แต่ว่า โอ้ เขาปลูกเป็นพืชผสมผสานกัน นี่ พาเด็กๆมาทัศนศึกษา ได้เห็นสวนทุเรียน ดูว่า โอ้ย แต่ไม่ได้กินดอกเด้อจ้ะ
ขายไม่ได้ด้วยแหละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือมาไม่มีทุเรียน
ไม่มีทุเรียนจ้า ทุเรียนหมด ตอนนี้ทุเรียนนะคะ เพราะว่ามันเป็นล็อตแรกด้วยแหละ ล็อตแรกนะคะ
สุกยังเหรอ
เราก็ตามหาทุเรียนกันตอนนี้เอิญเดี๋ยวลองดูนะคะ
สุกพร้อมทาน
โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ
ก็พอดีกินเลย
พอดีกินอ่ะเออ
อ่ะจับ จับเบิ้ง
อ๋อนางก็จะแบบเป็น
พอดี ใช่
พอดีกิน
นี้
เป็นแบบนี้
อ๋อ อัน เดี๋ยว อันนี้ก็คือกินได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นหมอน หมอนทอง
อ่ะลองชั่งให้หน่อย
เวลาได้ร่วมเลยเริ่มสุกเลยนะ
อืมเริ่มสุกละ
เออดูว่าขอบท้ายเลยรู้สึก
สามจุดหนึ่ง
พอดีมาเลยนะ
เท่าไหร่คะ
สามจุดหนึ่งเอาสามถ้วนก็ได้
จ้ะ
ลงเท่าไหร่
เท่าไหร่
เอามันอยากนิ่มหน่อยหนึ่งเอาร้อยสี่สิบก็พออันนี้
จ้ะ
ร้อยสี่สิบคูณสาม สี่ร้อยยี่สิบ
จ้ะแกะเลยค่ะ
แกะขีดขีดขีดห่อเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรใส่
ก็พ่วงเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ได้ค่ะ อ๋อโอเค
<laughs> แม่ค้าเพิ่งเริ่มสตาร์ท
<laughs>
<laughs> ยังไม่มีคู่มือคู่มือคู่ใจเลย
ยังไม่ได้
ค่ะได้ได้
ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เดี๋ยววันเสาร์หน้าเตรียมอยู่หรอกวันเสาร์หน้า
อ๋อ มันมันเพิ่งมันหมายถึงว่าเพิ่งไอ้นี่ปล่อย
เพิ่งเริ่มออก
เพิ่งเริ่มออกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ได้จ้ะ หนูหนูนึกว่ามันสุกแล้วอุตส่าห์มา
ก็
อาทิตย์
แสดง
ก็วันเสาร์หน้าก็มีมาเลย
อ๋อ
เสาร์หน้า
เขาเริ่มตัดใช่ไหมคะ
เออเริ่มตัดเออเริ่ม
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
อ๋อ
มันยังไม่เยอะ เริ่มทยอยทยอยออก
อืม
สดสด
และแล้วเราก็ได้มาหนึ่งลูกนะทุกคน นี่ใหญ่อยู่นะ ลูกนี้ สี่ร้อยยี่สิบบาท อืม แต่เนื้อเรายังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะที่บ้านกันว่า เนื้อมันแต่ว่ากลิ่นหอมอันนี้คือได้มาจากสวน เขาบอกว่า เขาจะเริ่มตัดอาทิตย์หน้าก็คือเป็นวันเสาร์ มันจะเป็น อันนี้คือเขาเตรียมนะคะ เขาไปตัดมาแค่บางส่วนนะคะ ใครที่จะมาเด้อ นะคะ วันนี้เรามาวันที่เท่าไหร่นะ วันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤษภาสองห้าหกเจ็ดนะคะ ก็นับไปอีกจาก สิบเอ็ด ไปอีกเจ็ดวันน่ะ ทุกคนนะคะ ทุกคนค่อยมาเลย อันนี้ สวนทุเรียนกันทราลักษณ์นะคะ ที่ศรีสะเกษเราก็ได้มาหนึ่งลูก เดี๋ยวเราค่อยไปแกะที่บ้านกันนะ ว่าแบบ ได้ เนื้อจะแน่นฟูแต่แบบใหญ่นะเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบบาท แบบ เนื้อแน่นๆ เมื่อกี้รู้สึกเขาจะคิดโลร้อยสี่สิบบาทนะคะ โลร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเอง อุ้ยถูกนะ หน้าสวนเนาะ ร้อยสี่สิบบาท แล้วเหมือนตอนขาออกจะเห็นร้านที่เขาติดไว้ร้อยสามสิบอะ
ตรงไหน
มันจะมีตอนที่เราออกไป มันจะมีร้านที่ติดไว้ร้อยสามสิบ แต่ไม่รู้ว่าแบบ จะยังไงจะเป็นเนื้อ มันมีอีนกจิบด้วย มันเป็นทุเรียนนกจิบ แต่มันไม่ใช่หมอนทอง แต่ก็ยังไม่เคยลองกิน
อืม
เดี๋ยว เป็นแบบ อี พี หน้าจะลองหาแบบ ทุเรียนแต่ละอย่างว่าเนื้ออันไหนอร่อยที่สุดที่เราเคยกินมันของที่ไหนรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองแบบทำรีวิวดูนะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้เราก็ ถือว่ามาก็ได้มาดูต้นทุเรียน แล้วก็ได้ทุเรียนหนึ่งลูก กลับบ้าน นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ไม่โดนเพียง
เดี๋ยวค่อยไปรีวิว ดูกินกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่กลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้เหม็น <laughs> มิโอเหม็น
แล้วก็อยากมา
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวเราลองขับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปดูก่อนว่าที่ตลาดเอ่อในหมู่บ้านเหมือนจะเห็นมีทุเรียนโลร้อยสามสิบอยู่ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าลูกแบบถ้าลูกใหญ่มันก็น่าซื้อนะ แต่ถ้าลูกเล็กภูมันน้อยมันกินไม่แซ่บเด้อนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทุเรียนในตัวตลาดนะคะ โล โลจะแพงกว่า ที่เราซื้อหน้าสวนไหม เมื่อกี้เราซื้อหน้าสวนร้อยสี่สิบนะคะ แต่ว่าทุเรียนมีไม่เยอะเนาะ อันนี้ เราก็จะมาดูในตลาดนะคะ เป็นตลาดอยู่ในตัวศรีสะเกษ
คุณทาน
เออ คุณหาร ขออภัยนะคะ คุณหาร เดี๋ยวเราจะลงไปดูทุเรียนนะจ๊ะ ว่าเท่าไหร่ เนื้อโอเคไหม เดี๋ยวไปดูกันก่อนเดี๋ยวจะลงไปดูนะคะ เราเจอร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ร้านนี้ใช่ไหม ข้างหน้าเราใช่ไหม ไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูทุเรียนนะ เดี๋ยวไปเลือกกัน อ๋อ โลร้อยสามสิบบาท ถูกกว่าหน้าสวนอยู่นะ ลูกน้อยป่ะ ทุเรียนหมอนทองร้อยสามสิบ นี่เดี๋ยวรอคนขายก่อนนะคะ นี่เองนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดก็คือร้อยสามสิบที่ตั้งขายกันตอนนี้ก็คือยังไม่สุกนะคะ ก็คือต้องรอ รอแบบน่าจะซื้อไปอีกสองสามวันถึงกินได้
ก็ต้องไปดูร้อยสี่สิบ
ฮะ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกร้านหนึ่งนะคะร้อยสี่สิบบาท ดูว่าร้อยสี่สิบกับร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบมันจะกินได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน อืม
สุกเลยนะ
ใช่ไหม โลร้อยสี่สิบทุเรียนสวยอุ้ยมันแตก อ๋อ ถ้าแตกมันไม่น่ากินอะ ไป อันนี้ อันนี้ก็จะ ปัญหาของทุเรียนตอนนี้ก็คือมันจะมีตัวที่เนื้อแตกนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็จะมาขาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยเปล่า น่า อันนี้จะออกจากตลาดขุนหาญแล้วใช่ปะ
ใช่
อันนี้
ก็มีตรงที่เราออกมาที่มันกำแพง
ก็ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ปัญหาตอนนี้คือด้วยทุเรียนที่ขุนหาญนะคะ มันจะยังไม่ได้มีตัวสุก ตัวโลร้อยสามสิบก็คือจะยังไม่สุก คือเราต้องรอนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวม ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งส่งทุเรียนกันไปเลยนะจ๊ะ ที่ตลาดขุนหาญ หลังจากช้ำใจหาทุเรียนไม่ได้นะคะ เพราะว่าหน้าสวนก็ไม่สุกยังไม่ตัด แล้วก็จะมีในตลาดก็คือร้อยสามสิบยังไม่สุกต้องรอ ตอนนี้จะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่า ทุเรียนไม่ได้กินละ ได้จากแค่มาจากในสวนนะคะ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้โลร้อยสี่สิบบาท อ่า อันนี้เราไม่ได้ ถ้าจะกินก็ต้องมารอมาอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะมีทุเรียน เขาจะเริ่มตัด เขาจะตัดแล้ว อันนี้เราถึงจะมาซื้อได้นะคะ อีกเจ็ดวัน อันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วก็หาข้าวกินดีกว่า ก่อน ตอนนี้ก็ภาภารกิจนะคะ เขาให้ซื้อกระเทียมกับพริก เดี๋ยวเราไปถามก่อน พี่พริก พริกขายยังไงจ๊ะ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย เป็นพริกปลูกเองบอก
ค่ะที่บ้านเราสองถุงร้อยแปดสิบ
อ๋อ เอา เอาถุงหนึ่งค่ะ แล้วกระเทียมขายไงคะ
กระเทียมร้อยห้าสิบค่ะคนบ้าน
โอเค โลหนึ่ง
ค่ะตรงนั้นแปดสิบกระเทียมจีน
ร้อยห้าสิบ เอา เอาครึ่งหนึ่งก็พอ กลัวกินไม่ทันอ่ะ อุ๊ย กระเทียมดอง พี่เวลารสชาติกระเทียมดองเป็นไงอ่ะ
แซ่บแล้วสนุกออกหวานๆหน่อยๆอร่อย
เหรอ
แม่ค้ามาสองกระปุกเลยเลย อันนี้เราสีได้ไหม
จ้ะ ได้ คือเรา เราเอาไปกินกับน้ำพริกหรือว่ากินเปล่าๆ
ได้ พริกก็ได้
จริงเหรอ
ตำก็ได้
อ๋อ ขายยังไงอะคะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
ฝากมาสองกลุ่มเลย หนึ่งจุดสี่ คูณร้อยห้าสิบเท่ากับ
เราเขียน
สองร้อยสี่บาทบวกหนึ่งร้อยเท่ากับ
ก็ดูว่ามี
ตอน ได้แล้วกระเทียม
ไฟสตาร์ไหม
กระเทียมกระเทียม พริก เป็นเอ่อรายการสั่งด่วนนะคะโทรมาจากคุณกุหลาบ นี่ พริกกระเทียม หอมบ่ได้ซื้อซื้อแต่พริกนี่อันนี้ถุงละร้อยเขาบอกว่าเป็นพริกปลูกเองนะคะแถวศรีสะเกษบ้านเราก็จะมีชอบปลูกกระเทียมปลูกหอม ปลูกพริกนะคะ เป็นแหล่งส่งออก ตอนนี้
เรื่องสั่งนี้ใช่ไหม
อืม
อาหารเราก็จะได้เป็นไฟสตาร์ไปสั่งไป ไปสั่งเลย
ไม่เดินไม่ไหว
ใครจะเอาอะไร
เป็นไร เป็นไข้เหรอ
นะคะ
ไปไหม
อันนี้เราไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ
ได้ไก่
เราก็จะได้ไก่แทนนะคะให้เขาไปซื้อไก่กันกินเองนะคะเราจะซื้อ
ซื้อข้าวเหนียวด้วยนะพ่อ
ไก่ ไก่ห้าดาว เดี๋ยวให้เขาไปซื้อกัน
พ่อ พ่อ ซื้อข้าวเหนียวเด้อเด้อ ซื้อข้าวเหนียว
อืม ก็จะเป็นกินแบบข้างทางง่ายๆกันไปเลย จริงๆมันก็มีร้านอาหารนะ ให้กิน
กินไก่นี่แหละง่ายสุด
นะ แต่ว่าเราเน้นแบบ สะดวกง่ายนะคะอันนี้ ก็ซื้อไก่มากินกัน กินบนรถโลด อันนี้เราก็จะได้ของ นี่ เยอะแยะ ทุเรียนนะคะจากสวน นี่ นี่พริก นะคะ
อีกร้อยหนึ่ง
ไม่พอ
ไม่พอ
ซื้อไปเท่าไหร่
ชุดจัดโปร เป๊ปซี่หนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งไก่หนึ่ง สองชุด
บ๊ายบาย
จ้า ให้ไปหนึ่งร้อยบาทไม่พอนะคะ ก็มาขออีกหนึ่งร้อย บ่พอบ่พอ นะคะ ของเรา เดี๋ยวเราต้องไปตามล่าหาทุเรียนเพิ่มนะคะเพราะว่าไม่น่าจะพอกิน ค่ะตอนนี้
ไม่พอก็กินไปก่อนเถอะ
เดี๋ยว จะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ซื้อแล้วทุเรียนนะคะเพราะว่า เนื่องจากมันไม่สุก
ไม่ไหว
ไม่ไหวเป็นไรคะ
รอ
อากาศร้อนร้อนมากนะคะก็ แต่ทีนี้มันจะมีร้านตรงก่อนเข้าสังขะนะคะ มันจะมีร้านใหญ่ที่เขารับทุเรียนมาเป็นแบบแผงยาวเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าจะได้ทุเรียนจากตรงนั้นกลับไปบ้านอีกสัก ซื้ออีกสักสามโลก็พอมั้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บหลังรถก่อน เพราะว่ากลิ่นหึงมากตอนนี้นะคะ ทุกคน
เราก็รู้สึกสบายใจ สบายใจ
เราถึงคลังทุเรียนแล้วนะจ๊ะ
ดีใจด้วย กราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนที่
แต่ว่าจะสุกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดูเยอะมากทุกคน
มีน้ำใจมาช่วยแม่
โชคธนาคิม
แม่อยากย้ายกลับมาอยากจะมาทำบ้านหลังนี้
เหมือนจะไม่สุกเลยไหนน้องบิว
รู้เขาเตรียมปอกอยู่นะ
มา เดี๋ยวไปดูก่อน มีอันสุกไหม เดี๋ยวไปดูทุเรียนก่อน สุกไหมคะ อะไรนะจ๊ะ หมดแล้ว โอเค อันนี้โลโลเท่าไหร่อะคะ ที่ร้อยแปด ถ้าถ้าสุกแล้วก็ร้อยแปดเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ โอเค อีกกี่วันสุก อ๋อ สองสามวัน อ่า หมดแล้วค่ะ
หมดอันสุก
ใช่ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ
ใช่ ถ้าเรามาซื้ออยู่นี่ เป็นภูเขาไฟ เป็นทุเรียน เมื่อกี้เราลงไปถามทุเรียนนะคะ ตรงที่เราว่าจุดจะเข้าสังขะนะคะ ว่ามันจะมีทุเรียนไหม เป็นเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ตรงเนี้ยเขารับมาแล้วแหละ มันน่าร้อยแปดสิบนะคะ อันนี้แต่ถ้าเราไปซื้อหน้าสวนก็จะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ ก็เราซื้อกินก็ได้ มันประหยัดน้ำมันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมน้ำมันเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ ช่วงนี้ทุเรียนที่เขาตัดมาก็คือต้องรอ เหมือนไอ้มันเป็นแต่เหมือนว่าตัวเนี้ยมันน่าจะสวยกว่าไอ้ตรงร้อยสามสิบอะไอ้ร้อยสามสิบเหมือนคัดคัดออกอีกทีนึงอะอันนี้ร้อยแปดสิบก็จะเป็นทุเรียนเนื้อสวย เป็นลูกสวยอะรออีกสองสามวันแม่ค้าบอกนะคะ อันนี้ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ อยากมากินไหมคะ ถ้าอยากมากินอีกเจ็ดวันเดี๋ยวดิฉันจะพามาค่ะนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้น ก็ได้แค่หนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวค่อยไปชิมกันที่บ้าน ว่ามันสิแซ่บบ่เมื่อเราทำใจจะนะคะ เราก็ได้ปลา ได้กับข้าวแลงแล้วนะคะ นี่ ปลาเผา ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวละร้อยเอง ขายแบบ ให้ผักเยอะด้วยนะ ทุกคน ให้ผัก ตลาดสังขะจ้ะเป็นตลาดตอนแลง ผักเผือกก็ให้เยอะอยู่แต่ลองไปดูน้ำจิ้มก่อนว่าจะแบบ แซ่บไหม ก็ได้กับข้าวมื้อเย็น เอาละเดี๋ยวเราจะมาแกะ เนื้อทุเรียนกันนะคะ ถึงบ้านแล้วตอนนี้ แกะดู ลูกใหญ่เด้อ ลองดู เดี๋ยวดูเนื้อ นี่นี่ น่าจะได้อยู่นะ นี่ อันนี้ <laughs> มีการแบบแซ่บ เป็นไง
หวาน
อืม ว้าว อืม กลายเป็นสุกมากไปเปล่าวะ
ใช่ เกือบอะ
อันนี้ก็คือ ไม่มีตัวเลือกมีตัวเดียว และนี่ก็คือหน้าตาฟิว หา แล้วค่อยไปลองซิมเบิง นะคะ อันนี้คือได้ทั้งหมดเนี่ยอ๋อเหลือเหลืออีกใช่ไหม อืม อืม อันนี้มันจะหวานนะ
ใช่
อืม มีความหวาน แต่ว่าเนื้อมันอืม อุ๊ยอุ๊ยขออันน้อยๆสิ อยากแกะ อืมอืม แล้วความ ความหวาน
มันไม่เลี่ยน
เนาะ
อืม
มันดูเหมือนจะเลี่ยนนะ
สุกแต่มันไม่เลี่ยน
อืม คิดไปแล้วโอเคทุเรียนภูเขาไฟนะคะอืม อืม อืมโอเคเขาบอกว่าอีกเจ็ดวันถ้าจะไปซื้อใหม่นะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า